ครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ฟ้าฝนกำลังขึ้นมานะครับ กำลังนะครับ หลังจากที่นะครับบ่ตกไป 2 สัปดาห์นะครับ 2 สัปดาห์นะครับ ครับ นะครับ มืดมาลักษณะแบบนี้นะครับ ตกแฮงนะครับ จักสิตกหม่องที่ผมอยู่บ่นะครับ แต่ว่าตกแฮงแท้นะครับ หม่องตกอยู่นะครับ ฟ้ามืดขนาดนี้นะครับ ดำปื๊ดเลยนะครับ มาทางด้านนี้ครับ ครับ พี่น้องกะเห็นฟ้าฝนมานะครับ ก็ดีอกดีใจเนาะ พี่น้องเกษตรกรครับ ต้องการฟ้าต้องการฝนนะครับ ดินแห้งเบิดนะครับ ดินเหนียวแตกเคิบเบิดแล้วล่ะครับ บ่ตกจัก 3-4 มื้อนี่ก็ไปแล้วนะครับ ดินแห้งเบิดแล้วครับ ถือว่ามาเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับ ให้กับพืชพันธุ์ต่างๆ ได้นะครับ เป็นอย่างดีเลยนะครับ ถ้าตกมาแฮงๆ จักหน่อยหนึ่งนะครับ จักหน่อยหนึ่งนะครับ ครับ ลมค่อนข้างแฮงนะครับ ลมแฮงนะครับ ฟ้าก็มีฟ้าฮ้องคือกันนะครับ ครับ แฮงแท้เมื่อกี้นี่ เกลี้ยงๆ อยู่ วันนี้มืดตึ๊บเลยวันนี้ครับพี่น้อง มืดหลายกว่าเก่าอีกนะครับ แฮงกว่าเก่าอีกฝนนะครับ ขอให้ตกมาฮอดเถอะ ครับ ผมปล่อยน้ำใส่อ้อยนะครับ น้ำบาดาลนะครับ น้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ปล่อยใส่หลายมื้อแล้วนะครับ รอฝนคงสิบ่ไหวนะครับ อ้อยก็เริ่มเหี่ยวละบางหม่องครับ บางจุดนะครับ ครับ ใส่ปุ๋ยไว้นะครับ ใส่ปุ๋ยไว้แล้วก็ฝนก็ไปเลย หายไปเลยนะครับ ยังบ่ละลายอยู่ปุ๋ยครับ ยังบ่ละลายอยู่ครับ รอฝนนี่ละนะครับ รอฝนครับ ตกมาแฮงๆ ยังจักหน่อยก็ดีครับ พอจะได้ต่อกับปุ๋ยให้มันละลายนะครับ ให้อ้อยได้กินปุ๋ย อันนี้แปลงของเพิ่นนะครับ มันแปลงของผม <laughs> ครับ หม่องงามก็งาม หม่องบ่งามก็บ่งามคือกันนะครับ ช่วงนี้บ่งาม นี่ครับ ใบเขียวซื่อๆ ใบเขียวเข้มซื่อๆ นะครับ บ่ขึ้นบ่งามเลยนะครับ ตกมาแล้วฝนเอ้ย ตกแฮงเลย